สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีทุกคนในงานคอนนัสึนะฮะ
พวกเรา unit PRIME จาก V-enur นะครับ
ใช่ครับผมทากิยะครับ
ส่วนผมเม็กซิสครับผมยินดีที่รู้จักนะ
วันนี้นะครับพวกเรามีเพลงให้ทุกคนฟังกันด้วย
เป็นเพลงอะไรนะครับ ไปลองฟังกันได้เลย
ไปเลย
ครับผม
Yeah.
ถวายบังคมพระเยอข้าเสด็จพ่อคิวปิดมันยิงสอนทำไมลูกต้องเจ็บอ้อเห็นเสร็จแล้วท่านว่าเย้เป็นก๋วยเตี๋ยวก็เพชเวอร์ดวงใจลูกเลยเสร็จเธอ Sin the day major I feeling falling in love เสด็จแม่แม่จะว่าอะไรไหมเธอก็ได้ give her everything รวมถึง wedding ring ให้เธอเป็น my queen จะไม่นานในตายาย yeah you know what I mean สิ่งใดที่ต้องการที่ตัวเจ้าใฝ่ฝันพี่จะหาให้ทันที ให้พี่จุ๊บก่อนนอนและบอกรักฝันดีเรียกเด็ดพี่ว่าสวามี
ที่หยอดคำหวานหวานให้เธอนะถ้าเธอต้องการคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีจะมีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉันและพี่จะไม่ล้อเล่นและพี่จะไม่โมเม Oh baby baby yeah และพี่พระเอกลิเก
หน้าพี่ดูใสๆเธออย่าว่าไปว่าพี่ก็ร่อน รักพี่รักแต่น้องทุกวักที่ร้องถึงเธอทุกท่อนเพชรทุกเม็ดที่เฟล็กเธอเอาไปเลยในทุกๆเม็ดให้เธอเก็บไว้เอาให้ตัวเล็กที่มันเรียกพี่คนนี้ว่าพ่อ แล้วจะเดินไปด้วยกันใครบอกพี่เลยอย่าไปเชื่อมันจะมีเธอทุกเมื่อเชื่อวัน baby เธอโปรดเชื่อฉัน ยอมที่ทุกข์หรือเธอนั้นถอยบอกมาทันใดจะอยู่เคียงข้างจะไม่ไปไหนเธอช่วยวางจะไม่ทำให้เธอเจ็บทำให้เธอปวดทำให้เธอร้อง ปกติเรียทอง baby come on เธอไม่ต้องร้อง เรามาฟังพี่ก่อนพี่จะบอกถ้าเธอพร้อม
Oh yeah, baby.
พี่จะไม่ทำตัวเซฟเลยเธอ you on a plane ถ้าเช้าบาเลยอ๋อใช้เงินระเบียนเศษบอกพี่แชมเปญเบย์อยู่กับบ๊อบเอ็ดเขาจะคันที่จูจะแปดไม่ยูฟีลกูไลคิมูจิให้เธอมาตรงนี้เธอจะ happy baby please oh yeah
ฉันจะมีแค่เธอนะแค่บอกมาเลยตามใจที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือพลอยเธอไม่ต้องคอยหรือรอให้มันต้องนานพี่จะคอยห่มผ้าตอนน้องเหน็บหนาวยามทุกข์กับเมื่อใดเธอยังมีฉันในทุกๆค่ำคืนทำให้เธอฝันหวานเป็นคนที่รักเธอชั่วกาลนาน
ที่หยอดคำหวานหวานๆให้เธอนะถ้าเธอต้องการคนคนนี้ จะเป็นคนที่ดีที่มีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉัน และพี่จะไม่ล้อเล่นและพี่จะไม่โมเม Oh baby baby yeah เรียกพี่พระเอกลิเก
จะหยอดคำหวานหวานให้เธอนะเออถ้าเธอต้องการคนคนนี้ จะเป็นคนที่ดีที่มีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉันและพี่จะไม่ล้อเล่ และพี่จะไม่โมเม Oh baby baby เรียกพี่พระเอกลิเก
เตรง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 อ่ะเนี่ย
อ่ะฮะ
เป็นไง
เป็นไงเหรอ
<laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับนะกับเพลงที่พวกเราเตรียมมาให้นะใช่ชอบเพลงชอบเพลง
หมายถึงชอบเพลง อ๋อไม่ใช่ชอบเตรงเมื่อกี้นะ
ชอบไม่ชอบเพลงดี <laughs> ครับผม
อ๋อ นะครับ โอเค ฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจทำกันเต็มที่นะครับ
ใช่ครับผม
อือหือ
งั้นเรามาแนะนำตัวอีกรอบไหม รอบไหม
อ่ะได้นะครับก็มาแนะนำตัวอีกรอบ
อ่ะตะกี้ก่อนเลยครับผม
นะครับผมนะครับ Takiya เดอะเสือนะครับเป็น VTuber สายเล่นเกม นะครับแล้วก็พวกคอนเทนต์อื่นๆก็จะมาบ้างประปรายนะครับผมก็คอยดูกันไปนะฮะ อืม
ครับผม ส่วนผม Megzis ครับเป็นวีฉลามเมกาโลดอนนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
เอาตัวใหญ่ๆตัว
ตัวใหญ่ <laughs> เป็นสายดนตรีนะครับผมนะก็จะมีทำเพลงร้องเพลงแล้วก็มีเล่นเปียโนครับผมอืม
อือหือก็สำหรับใครนะครับที่ชอบผลงานของเราที่ เขาเรียกว่าอะไรนะแอบมา
อ่า
แอบไหมเรียกว่าแอบ
ผลงาน เรียกแอบก็ได้นะเรียกว่าแอบก็ได้
ไม่แอบเอาแอบโอเคแอบมาให้ทุกคนฟังนะครับวันนี้ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
<laughs> แอบ ใช่ครับผมสามารถสแกน QR Code หรือว่าจะค้นหาชื่อพวกเรา
QR code
<laughs> ได้เลยเหมือนกันนะครับนะ
โอเคนะครับก็พวกเราร้องเพลงหนักกันไปหน่อยละได้เวลาละงั้น
<laughs> ครับผม
ไว้เจอกันนะครับ
ครับผมไว้เจอกันนะบ๊ายบายครับ <laughs>
<laughs> บ๊ายบายครับ